Check, check, check this out.
สวัสดีครับ ฝากกดติดตามเพจอ้นใหญ่เมืองเหน่อฟาร์มด้วยนะครับ ฟาร์มอ้นจังหวัดสุพรรณบุรี เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารดีๆ เรื่องราวดีๆในการอัปเดตข้อมูลต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นของเรื่องในการเลี้ยงอ้น การผสมพันธุ์ ข้อมูลของการซื้อขายนะครับ ของทางช่องเรา สามารถกดติดตามได้ที่ใต้ลิงก์ ใต้คลิปนี้ได้เลยครับ สวัสดีครับ
เดี๋ยววันนี้ จะมาดูวิธีจับอ้นอุ้มอ้นกัน ไปดูกันเลยค่ะ
<laughs> เออไป
มา เอาตัวนี้ก่อน
นี่ เอามาวางตรงนี้ อ่ะทำไง
จับห่างขึ้นมาก่อนค่ะ แล้วก็เอามือล็อก
ช้อน
ช้อนใต้ขาเนี่ยล็อกข้างขาเนี่ยให้อยู่ค่ะ นะคะ แค่นี้เขาก็อยู่แล้วล็อกตรงนี้ให้อยู่ดึงจับหางด้วย
แล้วถ้าอ้น ถ้าสมมติว่าอ้นจะกัดทำไง
อ้นจะกัดใช่ไหมอ้นจะกัดก็ปล่อยมือซ้าย ปล่อยมือซ้ายออกหิ้วห่างไว้ค่ะ หิ้วห่างไว้เงี้ยค่ะเขาจะงงเขาก็กัดเราไม่ได้เลยป่ะเหาะหัว แล้วเราก็วาง
แต่อย่าไปหิ้วนาน
อย่าไปหิ้วนาน นี่ค่ะไม่ก็นี่แบบนี้ก็ได้ค่ะ ช้อน นี่ค่ะ
หันมาดิ
ล็อก
อันนี้สำหรับตัวเชื่องๆมันก็
อุ้มง่ายหน่อย
มันไม่มีอะไร
ไม่ค่อยดิ้นแต่ถ้าตัวดุดุมันก็จะดิ้นดิ้นเราก็ล็อกตรงนี้ไว้ค่ะล็อกให้อยู่
ถ้าสมมติว่าอ้นมันจะกัดมันจะอะไรอ่ะมือซ้ายเนี่ย
ปล่อย
ให้ดึงปล่อยมาเลยแล้วก็มือเนี่ยให้จับห่างให้นิ่ง
ใช่ปล่อยมันเลย
แล้วก็รีบวางเขาซะ
อันนี้เราจะมาดูวิธีจับ อ้นตัวใหญ่กัน
จับอุ้ม
จั บอุ้ม
ขึ้นอก
อุ้มขึ้นเขาขึ้นอก ค่อยๆ
วิธีจับก็เหมือนเดิมเลยครับ
เหมือนเดิมแล้วก็มือนี้ก็กอดไว้กอดตูดเขาไว้ช้อนตูดไว้
วิธีนี้จะทำให้อ้นมันรู้สึกว่าเขาอุ่นใจมั่นคงนะครับว่าเขามีที่เกาะที่อะไรครับ
แล้วก็ค่อยๆลูบเนี้ยค่ะ อันนี้สำหรับตัวที่แบบว่า เชื่องเชื่องแล้วนะ เชื่องแล้วถ้าเกิดเราจะเอามาเล่นเงี้ย เอาออกมาเล่นตามข้างนอกเลยแล้วก็อุ้มแบบนี้เขาไปเขาก็จะกอดเราไงเขากลัวตก เนี่ยเห็นไหม อย่างเราจะวางเขาลงแล้วก็ ค่อยๆเอามือช้อนขาหน้าเขา เอาออก อย่างนี้ แล้วก็วางเข้าโบ เรียบร้อยค่ะ เสร็จสิ้นภารกิจ
อ่ะ
จับหางขึ้นมาก่อน
ช้าๆอืม
จับหาง จับลำโพงเนี่ยขึ้นมาก่อน
อืม
แล้วเอามือล็อก ตรงนี้ไว้ให้อยู่ ถ้าใครจับไม่เป็นนั่นนะ
เออ
จับไม่เป็นเนี่ยเอาล็อกอย่างเงี้ย มือนี้ก็จับอย่างนี้
ล็อกใต้ขา
ล็อกใต้ขานะล็อกนะล็อกให้อยู่
ชูให้กล้องเห็นดิ
ล็อกให้อยู่
ชูขึ้นอีก
ล็อกให้อยู่
อืม อืม
เขาก็กัดเราไม่ได้แล้ว ถ้าเกิดว่าเขาจะโค้งหน้าไปกัดเราเงี้ย เราก็ปล่อยมือนี้ซะ ปล่อยมือนี้หิ้วหาง หิ้วหางอันนี้ นะ แล้วก็วางลงไป จับหางขึ้นมาก่อน
อืม
จับหาง
อ่ะ
แล้วก็เอามือล็อก
ล็อกใต้ขา
ล็อกใต้ขา
อืมแล้วถ้าสมมุติว่าอ้นจะกัดทำไง
ล็อกไว้ให้อยู่ คนจะกัดใช่ไหม เราก็ปล่อยมือนี้เลย แล้วก็หิ้วห่างไว้
แล้วก็วาง
แล้วก็วาง
แค่นี้แหละ
เอาลงไป
อ่ะทวน
เอาอีกทีเดียว
เออทวนอีกที
เด็ด
อ่ะแล้วก็อุ้มแนบอกให้ดูดิวางบนอกอ่ะ
จับหางขึ้นมาก่อน ล็อกขาหน้า เพราะว่าเขากลัวตก แล้วก็เอาเข้าอก แล้วก็ค่อยๆลูบ อุ้มแบบเนี้ย ตัวโดดๆค่อยๆเล่นไป เดี๋ยวก็เชื่อง ไอ้ตัวนี้มันขี้อ้อน เขากลัวตกไง อ้อนจริงๆ <laughs> วันนี้ขอลาไปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
Check, check, check this out.